ที่บอกนะคะว่ากว่าพี่อาจะเข้าโรงแรมได้ก็คือสี่โมงเย็นแล้วตอนนี้ถึงที่เกาหลีเนี่ยเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะคะเอาของที่ไปเก็บที่โรงแรมเสร็จปุ๊บก็เดินผ่านร้าน pet shop นะคะ จะมีน้องหมาน้องแมวนะคะ น่ารักน่ารักเยอะมากๆเลย ซึ่งเดินผ่านทุกครั้งนะคะ เราก็จะแบบดูน้องทุกครั้งนะคะ ตัวเล็กนะคะเพิ่งเกิดใหม่ๆเลยทุกคนแล้วที่สำคัญคือมีน้องแมวนะคะ น่ารักมาก คิดถึงแมวที่บ้านเลยอ่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเดินที่เมียงดงกันค่ะ ไปกินกาแฟสักแก้วหนึ่งเพื่อความสดชื่นค่ะ แล้วก็ไป book ร้านทำผมนะคะจูโน่แฮร์เพราะว่า walk in เข้าไปก็จะไม่ได้มีคิวให้เราเนาะก็รอประมาณบ่ายสองนะคะก็จะกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งเราก็เลยไปกินข้าวกันก่อนนะเราก็เลย search ค่ะ ก็เลยเจอว่าเออมีปูดองร้านดังอยู่แถวเมียงดงนี่เอง เราก็ยืนรอคิวสักแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะมากนะ แต่พอเข้าไปก็จะมีพี่น้องคนไทยนะคะ ไปกินกันเยอะมากค่ะ แล้วพอเราไปนั่งกินก็จะมีคนมาต่อคิวนะคะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งก็จะเป็นปูดองซอสซีอิ๊วเนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบ original นะที่นี่จะแบบเนื้อปูแน่นๆ ไข่ปูเยอะๆนะคะ กินคลุกกับข้าว แล้วก็มีซอสของเขาคือมันอร่อยละมุนมากนะคะ ดีมากจริงๆ ไม่เค็มด้วยนะทุกคนแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ ถือว่าเป็นรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็มันจะดีมากถ้าเรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจากบ้านเรานะ มันจะแบบ perfect สุดๆถ้ามาเกาหลีนะคะ คนเกาหลีเขาก็อาจจะพูดภาษาอังกฤษได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย พวกเราก็พูดภาษาอังกฤษผสมภาษาจีนไปเลยทุกคน ปรากฏว่าภาษาจีนเขาถนัดกันมากๆเลยค่ะ น่าจะมีลูกค้าคนจีนมาเยอะนะคะ ส่วนน้องปูดองอันนี้นะคะ จะเป็นปูดองพริกแดงนะ ซึ่งจะมีรสชาติหวาน ถ้าเกิดคนไม่ชอบก็คือข้ามไปได้เลยนะคะ แต่โดยรวมร้านนี้ก็คืออร่อยนะทุกคน แนะนำให้มานะถ้ามาแถวเมียงดง จากนั้นก็ไปอัปเดตเทรนด์ในร้าน beauty จ้า